ทูลมูลคดี ว่าซึ่งโปรดให้ประหารชีวีพระกุมาร ข้าทั้งหลายมิอาจประกอบการปลงพระชน ด้วยพระกุมารร่ายมนต์บนบูชา พระนารายณ์ จนมิอาจกระทำอันตรายให้มรณา แม้ จะได้ใช้ พระยาคชา เข้าประหาร คชาต้นก็ลดลานและหลบหนี เป็นผลทีจะประหารพระกุมารได้การจะควรประการใด สุดแต่พระองค์ทรงปราณี
เมื่อเอ่ย เมื่อนั้น ขุนมารได้ฟัง ดังไป จึงว่ามีเด็กน้อย กาลี มึงจะลองดี กูหรือไร จึงแลกกูให้ ชีวิตมา จะบูชากูนี้ ก็หาไม่ อันอะไรว่ามี ฤทธิ์ที่ใคร อยู่ไหนมึงจง เรียกมา
ท่านผู้บิดา ฟังข้าก่อน อย่า พระทัยร้อนทำปากกล้า ท้านารายณ์ จะพาตนไม่พ้นตายเสียเปล่าเปล่า อันพระผู้เป็นเจ้าทรงสถิต อยู่ทุกที่ ทรงคุ้มกันผู้ประพฤติดี มีธรรมะ เทวฤทธิ์เป็นอมตะ ทิพย์อำนาจ ไม่ควรที่บิดา จะบริภาษให้เป็นภัย
แม้ไอ้กาลธรรมไอ้จันไร มาสอนกู ไหน วะนารายณ์ไหนว่าอยู่ ในทุกที่ ในเสาต้นนี้ ยังจะมีบ้างหรือไม่ ถ้ามีจริงมึงจงเรี เรียกให้นารายณ์นั้นออกมา จะได้ประลองฤทธิ์วิทยากับกูนี้ ว่าพรางอสุรีของเขาที่เศร้าศิลาใหญ่ ด้วยกำเริบจิตคิดจะชิงชัยกับเทวา
เมื่อเอ่ยเอ่ยเมื่อนั้น องค์พระนรสิงห์เอ่ยนาถารบรับจับได้เอ่ยอสุราเทวาฉุดกระชากเอ่ยลากจรถึงประตูบุรีเอ่ยจึงวางลงที่ตรงธรณีเอ่ ยกราบอ่อนพอเวลาสายันเอ่ยตะวันร้อนแล้วมีสุนทรเอ่ยหายไป
ดูกระหิรันตะปกาสูรเจ้าผู้ทนงใจ ในฤทธา เจ้าจงตอบปัญหากูจะถามไทย อันกูนี้เป็นเทวาหรือมนุษย์สัตว์ประเภทไหน จงเร่งว่า ขณะนี้เป็นทิวาหรือราตรี นี่มึงอยู่นอกธานีหรือข้างใน ในมือกูนี้เป็นอะไรจงบอกมา ใช่หอก ดาบตรีคทา หรือหาไม่ อย่าชักช้า ว่าออกไปในบัดนี้ หิรันตะปกาสูร ให้อัดอ่านตันหรือดี เป็นจริงนัก คุณยักษ์เฝ้าพินิจพิจารณา จะเป็นมนุษย์ครุฑา โอ หา มิได้ อันอาวุธโกกระไร ไม่เคยเห็น กาลเทลาจะว่าเป็นทิวาหรือราตรี ก็ ขัดข้องมิต้องทีจะตอบความ อันหนึ่งเขตข้ามอยู่ระหว่างกลางประตู จะว่าในหรือนอกบุรีก็มิรู้ จะเจรจา ด้วยถึงที่ที่ดวงชะตา จะอาสาน กุมพันให้อึ้งอ่านต้านหฤทัย
เมื่อเอ่ยเอ่ยเมื่อนั้น เอ่ยองค์พระ นรสิงห์ เป็นใหญ่ เห็นกุมพันอันอึ้งเอ่ยตะลึงไป เอ่ยผ่านพ้นพรชัยเอ่ยเทพประธานสำแดงฤทธิไกรเอ่ยชัยสีเอ่ยขยุมขยี้กรงเล็บเอ่ยสังหารร่างยักษ์ ละเอียดเอ่ยแหลกรานเอ่ยสิ้นชีพวายปราณเอ่ยทันใด